5 ข้อลดน้ำหนักสำหรับคนขี้เกียจนะคะ ก่อนไปฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เราไม่ควรรับประทานอาหารตอนที่หิวจัดนะคะ เพราะจะทำให้เรากินเป็นจำนวนมากค่ะ และอาหารที่เรากินส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เราควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ร่างกายจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาค่ะ เพื่อไปสั่งสมองว่าอิ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไม่รับประทานจุกจิกค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ควรดื่มน้ำค่ะ ควรดื่มน้ำให้ครบตามจำนวนที่ร่างกายต้องการนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำให้เราอิ่มนานขึ้นแล้วนะคะ ในน้ำนะคะไม่มีแคลอรี่ค่ะ ทานยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ นอนก่อน 5 ทุ่มค่ะ เพื่อให้ร่างกายนะคะ หลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ เราไม่ควรอดอาหารค่ะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะคะ และเมื่อเรากลับมากินนะคะ ไม่ว่ามากหรือน้อยนะคะ ก็จะทำให้เรากลับมาอ้วนค่ะ